ทักไลน์ส่วนตัวลูกค้าก็ทักไลน์ส่วนตัวฉันจริง
โอ้โหพับกางเกงแล้วว่าเหมือนพับกระโปรงตอนนักเรียน ฝากบุหรี่ไปให้เขาด้วยเหรอ ฮะฝากไปให้เขาด้วยเหรอ พี่บอกเองแล้วว่าเองไม่ต้องโทรไปเองไม่ต้องบอก
ทุกคนต้องแบบ งานแล้วค่ะ
เองแค่ไปวางข้างหน้าหรือว่าเขาเปิดประตูห้องอยู่ว่าเองเลน
ใครรองานนี้บ้างคะกางเกงแม่บ้านกางเกงสี่ส่วนห้าส่วนผ้านะคะ หรือกางเกงคาปิ คือรุ่นเนี้ยแต่ละคนก็เรียกแตกต่างกันไปนะคะพี่ <laughs> มีหลายชื่อเหลือเกิน ป้ายส้มนะคะล็อตนี้เป็นล็อตใหม่นะคะเราเพิ่งลงกันเลยสดๆแล้วก็รีวิวเลยนะคะ ใครสนใจ สองพันห้าร้อย บาทได้เลย ใครรับกระสอบรีวิวจัดเลยส่งฟรีเหมือนเดิม ใครเอากระสอบใหม่คะส่งออกเองนะจ๊ะ ขออนุญาตปรับกล้องออกมาห่างๆนิดนึงนี่
ระวังขา
เดี๋ยวนะ หนูปรับกล้องออกมาห่างเกินไป รุ่นนี้เขาจะมีเอวยืดปนลูกค้าป้ายส้มเขาจะมีเอวยางยืดปนนะคะจะเป็นเอวยืดเอวกระดุมคะกัน งานสวยรุ่นนี้งานขายดีเลยนะคะ เอ็กซ์ โอ โอ้พี่พิมพ์มาเลยพิมพ์ จี จี พิมพ์อะไรก็ได้ช่วงนี้ Facebook ไม่แจ้งเตือน ดูสีละมุนละไมนะคะสีแบบโอ้ย พาสทงพาสเทลสีดำสีกรมมีหมด เนี่ยสีพาสเทลมากเลยอ่ะเออสีดี ไซส์ก็ดีผ้าสะอาดไซส์แม่บ้านสามสิบถึงสามหกสามแปด งานขายง่ายมากต้นทุนสิบกว่าบาทพี่ขายดีมากรุ่นนี้บอกเลยใครยังไม่เคยลองลองนะ ขายได้ตลอดนะคะ งานสะอาดลูกค้า ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทลูกค้าเอาไปขายตัวละห้าสิบตัวละห้าเก้าสองตัวร้อยอะไรอย่างเงี้ยสบายเลย ผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ บางตัวเป็นเอวยืดบางตัวเป็นเอวกระดุมนะคะ ใครชอบกระสอบรีวิวรับได้นะคะหรือใครอยากได้กระสอบใหม่ก็สั่งได้พี่คือเรามีสินค้าเยอะนะคะ ใครที่มีความสามารถขายได้เยอะๆขายได้ทีละหลายๆลูกก็สั่งได้นะคะถ้าซื้อแบบสิบลูกยี่สิบลูกเราจะมีราคาโปรพิเศษให้ต่างหากนะคะรุ่นนี้ โอ้โหตัวนี้ป้ายมาเป็นพวงเลยจ้ายังไม่ได้ใส่เลยเห็นไหม เอาไว้ให้แคปหน่อยค่ะ ทำใหม่ของเขานะคะบางตัวนะลูกค้า แต่ของเขาเป็นมือสองก็จริงแต่สภาพดีเราคัด เกรดก่อนที่จะเอามาขายคือเราดูเลือกป้ายกระสอบมานะคะ งานสวยจริง โอ้พี่ดาพี่ดาสวัสดีค่ะ พี่ดารับรีวิวนะจ๊ะขอบคุณค่ะพี่ ทักแชทได้เหมือนเดิมเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะอุ้ย ตกใจอะไรอ่ะเขาเหยียบขวดเหรอ เอ้ยตกใจอ่ะ
ใจคอไม่ดีเลยหรือว่าขวดนี้ระเบิด
โอ้นึกว่าใครปาขวดมา
เออช่วงนี้มันน่ากลัวจริงๆของการอ่ะ
ใครทำอะไรอ่ะ
ที่หันครอบไปดูนี้เพราะไอ้เบนซ์มันปั๊มเมื่อกี้นึกว่าระเบิดอีกรอบ
ไอเบ สองพันห้าพี่ๆท่านอื่นสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ดูป้ายห้อยนะคะ
นึกว่าระเบิด
ขายง่ายจริงๆพี่ ใครไม่รู้จะขายอะไรจริงๆเอาอันนี้ไปขายก็ขายได้นะ
นี่คนนี้อยู่ในร้านนะก้มนี่พี่คนนี้เขาเขาทำเสื้ออยู่ก้มอยู่
ผ้าคอตตอนบ้างผ้าลินินบ้างผสม ปนเปอกันไปปนเปอปนเปกันไป หายไปเพราะโควิดเหรอพี่ด้าอุ้ยคุณพี่ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ระวังกันเลยพี่จ๋า ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรนะซีซั่นนี้ใครรอดนี่คือแบบ มอบถ้วยอวยยศให้เลยนะพี่นะ ซีซั่นนี้นี่ก็แบบลุ้นกันตัวโก่งนะคะตรวจพี่เชื่อปะ ทุกวันนี้โกดังเราตรวจกันตลอดเลยนะเว้นระยะ ตรวจตลอดแป๊บเดียวตรวจแป๊บเดียวตรวจนะคะ รักษาสุขภาพด้วยคุณพี่ ใครที่นะคะยังไม่เป็นก็ขอให้ อย่าเป็นนะคุณพี่นะ ใครที่เป็นแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ลูกค้าเป็นเยอะมากนะพี่คือลูกค้าแบบ พี่เป็นโควิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครที่แบบ ยังไม่เป็นก็ ระมัดระวังนะคะ เอาผ้าไปขายกันต่อพี่ เอาของสวยๆไปขายกันเลยหาเงินเยอะๆพี่ช่วงนี้
เป็นค่าหมอ
หาเงินไว้ อะไรนะ
ผมว่าเป็นค่าหมอ
เออหาเงินไว้เยอะๆพี่เอ้ย โรคเยอะเดี๋ยวนี้โรคอะไรมาใหม่ๆเยอะด้วยนะคะ
ไม่เกินหรอ
ไม่มีมีสายเข้าค่ะ สาว ลูกสาวโทรมาค่ะเสี่ย
ขอตังค์หน่อย
อืม
จะรับไหมคะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะ
ต้องรับแหละ
จะไปรับใช่ไหมโอเคไปเลยจ้ะ
ครับ ปกติไม่โทรมาเวลานี้
ใครสนใจรุ่นนี้สั่งได้เลยนะคะมีสต็อกเยอะมากคุณพี่ค่ะ
เฮ้ย เชือกโดนเธอวะ
ราคาดี สองพันห้าร้อย เท่านั้นแต่ว่างานสวยงานสะอาดนะคะ
ไม่ โหเกือบชนกล้อง
วิ่งอะไรขนาดนั้น ตกใจอะไรไม่รู้ ใครอยากได้งานไหนคอมเมนต์คุยกันได้นะพี่เสื้อดอกไม้มีพี่ได้แต่ว่าเสื้อดอกไม้รอบนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะราคาเขาขึ้นมา
อะไร อุ้ย
เงว
อะไรวะ
เนี่ยอย่างตัวนี้น่าจะเป็นผ้าลินินแน่เลยนี่ไง
ไว้
เนี่ยค่ะลินินร้อยเห็นไหมบางตัวเป็นลินินบางตัวเป็นคอตตอนพี่จ๋าเอาไปคัดแยกกันนะ
เบนเบนเปิดเปิดดูครับ
ตัวนี้งานลีคุณพี่งานลีขาวจั๊วเลยบางตัวเป็นแบรนด์ด้วยนะคะ ถ้าพี่ดาวเสื้อดอกไม้ด้วยก็แจ้งใน inbox มาเลยคุณพี่อุ้ยตัวนี้น่ารักจัง
ใครคือผู้โชคดี
โอ้ยลูกค้าตัวนี้สวยอะ
บาร์บี้แน่
แม่เหรอ
แม่ ต้องดูแม่เนี่ย
อุ้ย
ยายอะ
เอาแม่ไปไหน
ยาย เอวยืดก็ขายดีคุณพี่ขายได้ขาย ขายได้เกือบทั้งกระสอบแหละเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนิดเดียว พี่บำรุงพี่บำรุงขิงและหนึ่ง <laughs> ของเปิดได้เห็นไหม ลูกค้าอีกคนนึงก็โทรมาเหมือนกันพี่บอกรอบหน้าของมาพี่จองเลยนะสามกระสอบนะแต่จูจูเพราะหนูไม่ได้ขายใครเลย นะคุณพี่เดี๋ยวของมาเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวทักไป
เฮ้ย
อุ้ยปัก
สวยจัง
ขาปักสวยมากนะคะ อ่ะเป็นวางให้หน่อยรีบๆวางเลยเธอเผื่อได้อีกคลิปหนึ่ง รุ่นนี้ขาย สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้า งานสวยแน่นอน ขายมาหลายปีดีดักนะคะ ของไม่สวยไม่ขายนานขนาดนี้คุณพี่ ของไม่ดีของไม่สวยขายไม่ได้ไม่ขายแล้วนะจ๊ะรุ่นนี้ขายดีจริงๆ แบรนด์อะไรอะ ยกออกให้หน่อยอ้วนสูงแล้ว ใครสนใจรุ่นนี้สั่งกับเราได้ตลอดนะคะ
เรียกอ้วนไม่ได้นะเขาผิดนะเขาฟอร์มนะ
คะ
เรียกบูลลี่ไม่ได้นะอ้วนอะไร
นี่ไม่ได้
เออเรียกอ้วนได้ไง
อ๋อ สามี จะบอกเลยว่าของรุ่นนี้เขาจะมาตลอดทั้งปีนะคะเดือนหนึ่งหนึ่งถึงสองครั้งแล้วมาทีละหลายกระสอบใครที่ขายอยู่ประจำไม่ต้องกลัวโอ้ยขาแบบปักอีกแล้วน่ารักนะคะ ขายได้ตลอดบางคนอู้พี่ขายแต่รุ่นนี้รุ่นเดียว ขายตลาดเช้าตลาดเย็นพี่จ๋ามาเอาวันหนึ่ง วันละลูกสองลูกวันละลูกสองลูกขายได้ตลอดคุณพี่ของมันมาเยอะ ไม่ต้องกลัวแบบต้องมารอของเป็นเดือนเหมือนรุ่นอื่นนะคะ เพราะว่าบางรุ่นนะพี่ของมาห้าลูกสิบลูกวันเดียวหมด ถ้าอยากได้อีกต้องรออีกเป็นเดือนรุ่นนี้ไม่ต้อง
รี
รีค่ะ รุ่นนี้มาเยอะนะคะ มาตู้หนึ่งแปดสิบลูกร้อยลูกรีอีกแล้วโอ้รีรีรี
แล้วสีสวยด้วยนะ
บางตัวเป็นแบรนด์นะเออ บางตัวเป็นแบรนด์เอาไปแบบขายอัพราคาน่ะพี่เวลาที่ได้แบรนด์ดังๆแบรนด์ห้างนะ คนที่เขารู้จักแบรนด์เขาก็ยอมจ่ายเพิ่มพี่เพราะว่าได้แบรนด์ไปใส่แล้วได้ผ้าแบบดีนะคะ อุ้ยดูดิปักพี่หลายๆตัวเป็นปักนะ เนี่ยบางคนได้ตัวปักอย่างเงี้ยเขาก็ไป รีดขายสวยๆเอาไปแขวนขึ้นราวสวยๆประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบตัวนี้ลีค่ะเออ หนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบ ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทนะลูกค้า ได้ได้ได้เอาทับทับเอาทับทับมันทับกันอยู่แล้วไงเอาให้เห็นแค่แบรนด์ไง วางวางวางทับกันได้เลย
อือหือ
วางเรียงกันมาเป็นแถวเดียวเลย โอ้โหลูกค้าบางตัวป้ายห้อยมาเป็นเซตแบบนี้คือยังไม่ได้ใส่ยังไม่ผ่านการใส่นะคะ ลูกค้าก็เอาไปบอกอุ้ยตัวนี้ใหม่นะเป็นงานเอาท์เล็ตหรืออะไรก็ได้ก็ขายกันเป็นตัวละร้อยร้อยยี่อะไรเงี้ยได้เลยลูกค้าจริงๆ ตัวไหนเลอะลองซักดูก่อนถ้าซักไม่ออกจริงๆค่อยทิ้งนะคะ เพราะนางเป็นมือสอง คือหนูมีลูกค้าไงพี่อันนี้เล่าสู่กันฟังหนูมีลูกค้าบางท่านนะคะเขาบอกว่า ถ้าเลอะเขาไม่เอาเลยเขาโยนทิ้ง เขามามาซื้อที่หน้าร้านแล้วเขาก็แกะเลยใช่ไหม
อืม
เขาแกะเลยแล้วทีเนี้ยเขาอะ ตัวไหนตัวไหนเลอะเว้ยเขาโยนเลยแพท
แปด
เขาโยนออกเลยวันนั้นสิบกว่าตัวเนาะอะไรเนาะไอ้ที่เลอะอะแล้วพวกอะไรเอาไปซักใส่กันนะเธอซักออก ใช่ซักออกแต่พี่เขาบอกว่า พี่เขาไม่ไม่ไม่ซักพี่เขาแบบไปแล้วขายเลยแต่คือทั้งกระสอบเลยแค่สิบกว่าตัวนี่ถือว่าแบบคือน้อยมากๆนะคะลูกค้าคือน้อยมากๆนะ
เสียเวลาไง เป็นเกงขาสั้นเหรอเลย
เกงขาสั้นจริงๆคาโก้ด้วยลูกค้าโยนออกไว้อะ อะไรแบ่งกันเอาไปซักใส่ออกด้วยนะซักออกลูกค้า เผื่อใครแบบอุ้ยเอาไปถึงเห็นเลอะโยนทิ้งโยนทิ้งอย่าไปทำแบบนั้นค่ะ ให้ซักก่อนนะคะ เพราะบางตัวเขาซักออกพี่เขาเป็นมือสองนะคะเห็นใจเขานิดนึงอาจจะมีเลอะบ้างอะไรบ้างนะคะเลอะบ้างเปื้อนบ้าง ลองไปซักดูก่อนนะ อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยเป็นปักเป็นปักน้องกบนะคะ ปักน้องกบน่ารักมาก น่ารักอะแพทดู ยกออกให้หน่อยจะสูงละ รุ่นนี้เขาจะใส่ได้ตลอดนะคะใส่เที่ยวใส่อยู่บ้าน ใส่ทำงานคือใส่ได้ทุกโอกาสเลยลูกค้า เป็นทรงสี่ส่วนห้าส่วนนะคะเนื้อผ้าดีเนื้อผ้านิ่มใส่สบาย แม่บ้านบ้านเราเนี่ยชอบอายุวัยประมาณแบบสามสิบบวกเนี่ย ชอบมากเลยนะคะ ขายดีจริงๆอยากให้ลองเลยสำหรับใครไม่เคยลองแต่จริงๆลูกค้าประจำนี่สั่งกันตลอดเลยนะคะ อยากอยากแบบบอกลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อกันนะคะ ลองเอาไปขายดู ไม่เสียหายพี่ สองพันห้าร้อย ขายยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ อย่างที่บอกไปเลยต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทต้นทุนอยู่ประมาณสิบห้าบาทเองมั้ง สิบห้า สิบห้าบาทสิบหกบาทอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ขายเท่าไหร่ก็ได้คุณพี่เอ้ย เนี่ยงานสวยค่ะให้ดูได้ทุกตัวนะคะสำหรับรุ่นนี้เราขาย มานานแล้วดูดิน่ารักจัง
ที่สีนี้สวยจังเลย
โอ้สีบางตัวคือแบบอุ้ยเธอดูขา
เนาะ ค่ะ
เนี่ยค่ะบางตัวคือปลายขาน้องจะปักฉลุอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปอัพราคาได้นะคะ ใครที่มีหน้าร้าน ใหญ่ๆอย่างเมื่อเช้าคุยกับลูกค้ามีของเขาเป็นสามคูหา พี่ซื้อไปเลยสิบลูกได้ราคาพิเศษ แขวนเต็มเลย แขวนได้เต็มเลยนะใครที่แบบร้านใหญ่ๆอยากให้แบบอยากแขวนผ้าให้ดูเต็มๆให้ดูน่าซื้อนะพี่สั่งไปเลย ห้าสิบทั้งร้านนี้กำไรบานแล้วเพราะว่าถ้าซื้อเยอะมีส่วนลดอีกนะคะก็ต้นทุนก็จะขยับถูกลงไปอีก สวยอีกแล้วติดตามตลอดแต่ยังไม่ได้สั่งอุ้ยได้เลยคุณพี่ ติดตามได้เลยไม่สั่งไม่ซื้อพูดคุยกันได้พิมพ์พูดคุยกันได้คุณพี่นะคะ ไม่ซื้อไม่เคยว่าลูกค้าเลยเอชแอนด์
เอช แอนด์เอ็ม ก็มา
เอ็ม ค่ะ กราบขอบพระคุณที่ติดตามนะคะแค่ติดตามก็ดีใจแล้วคุณพี่
เห็น
จริงๆนะคะแค่ลูกค้ากดติดตามก็ดีใจแล้วจ้า
เอาออกนะแต่ว่าแรง
มามา โชว์อันนี้ก็โปโลป่ะเธอ
โปโลไม่หมายถึงว่าเอาออก อะไรลูก
เดี๋ยวให้ดูนะคะกระสอบนี้หนูได้อ๋อได้แบรนด์แบรนด์ลีเนาะ เอช แอนด์ เอ็ม ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้มันอาจจะมองไม่เห็น
มันมันเออ
ราคา สองพันห้าร้อย เท่านั้นพี่ๆ ไม่ต้อง
เธอฉันขอเอานี้ออก อันนั้นอะป้าย
ไม่เบนมันโยนมาไอ้เหนียวมันก็ทำตาม อะไรสามีฉัน ก็รู้อยู่ ฉายานี้มาง่าย ฉายานี้อ่ะนี่นะคะงานสวยแบบนี้ป้ายส้มลูกค้าต้องแคปป้ายไปเลยจ้าตอนสั่งตอนสั่งนะจริงๆถ้าลูกค้าแคปแบบเนี้ยไปอ่ะตอนสั่งลูกค้าไม่ต้องพูดอะไรนะแค่ส่งรูปนี้เข้ามานะเขารู้เลยว่าลูกค้าต้องการกางเกงสี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มแบบนี้นะคะ นี่ เราได้ลีมาด้วยเนี่ยลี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 โปโลนะคะบางตัวได้แบรนด์อย่างสองตัวนี้คือยังไม่ได้ใส่ป้ายห้อยมาเป็นพวง ลูกค้าเอาไปคัดไปแยกแล้วขายทำกำไรกันได้เลย เปลี่ยนขนส่งเหรอพี่ชัยพี่ชัยเดี๋ยวหนูเช็คให้ใน inbox ได้ไหม ช่วงนี้ขนส่งเอ่อบางที่เขา เขาเหมือนแบบ เขาวิ่งช้าหนูมีปรับเปลี่ยนขนส่งบ้างนะเดี๋ยวหนูเช็คให้ เดี๋ยวพี่ชัยทักมาใน inbox อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอนะคะลูกค้าแคปหน้าจอแล้วทัก inbox ได้เลยใครที่ชอบงานนี้นะคะราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ